ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะผมก็จะวัดดวงนะฮะวัดดวงไปเลยนะที่เป็น5 บาทนะครับผม ได้ไม่ได้มาลุ้นกัน สวยครับมาดิ90 บาทมาแล้ว มาอีกครับ1 บาท เอาอีกครับ32 บาทแล้วดอกนี้ว้าวสวย ก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่หน้าเกม Fortune ไม่ใช่ดิคนดูคะแนน Fortune คนดูโอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> โคตรรั่วเลยคนดูนะฮะมาดูกันนะครับผมวันนี้เกมนี้ผมมาทุนมาที่100นะครับผมคนดู ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะผมก็จะวัดดวงนะฮะวัดดวงไปเลยนะที่เป็น5 บาทนะครับผม ได้ไม่ได้มาลุ้นกัน สวยครับมาดิ90 บาทมาแล้ว มาอีกครับ1 บาท เอาอีกครับ32 บาทแล้วดอกนี้ว้าวสวย คนดู ไอ้ช่า โคตรไหลอ่ะ มันต้องมาแล้วจังหวะนี้คนดู เอาเรื่องสุดๆเอาเรื่องโคตรๆ บึมบัมซัมเบ้เบ็ด5เอไหมครับ สวยดีครับคนดู บึ้มโอ้โห เต็มๆครับคนดูไหวบึ้มโอ้โห75 บาทคนดู โคตรมาโคตรไหลนะครับผม มาเรื่อยๆเลยนะครับผมคนดูผ่านไป2 นาทีอ่ะคนดูจับพันแล้วอ่ะคนดู โอ้โห ต้องจัดกันแล้วช่วงเวลานี้นะครับผม โอ้โห 420 บาทนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ มาแล้วยังไงครับผม30 บาทนะ อุ้ย240ครับ สวย มา bet 5นี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับผมเดี๋ยวลอง bet 10ดูนะเพราะว่าเราได้กำไรมาแล้วนะครับผม มา เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะแตกแค่1,500หือ แข็งนะหลังๆมาแข็งนะ ไม่เข้านะคนดู bet 10ไม่มาว่ะ bet 30หนึ่งที เอ้าสวยดีอย่างนี้1,800โอ้โห เอาเว้ยมาเว้ย มาจัดเลยคนดู bet 30มาเฉย มาจัดเลยคนดูมา โอ้โห bet 30ครับ แต่ bet 10ไม่มาอันนี้งง ก็โอเคนะครับผมวันนี้ก็เลิกเลยนะครับผม 4,000 กว่าบาทแล้วนะครับผมทุน100นะฮะ จากที่แบบว่า แม่งมีแค่800นี่ครับผมมีแค่100เดียวนะฮะก็สามารถทำกำไรได้นะครับผมสำหรับตัวเกมนี้ใครอยากลองอยากตามก็ คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เลยนะครับผมท่านผู้ชมสวัสดีครับ